สวัสดีครับ พบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็จะมีรถบรรทุกฮีโน่มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ คันนี้จะเป็นน้องเล็กนะครับผมเป็นฮีโน่ XZU Atom นะครับผม Innovator 300 นะครับ เป็น4ล้อจัมโบ้นะครับคันนี้ สีขาวเดิมจากโรงงาน อันนี้ก็แชสซีอยู่ประมาณ 3 เมตรนะครับ เครื่อง 136 แรงม้านะครับผม เดี๋ยวพาชมรอบคันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับผม อันนี้ก็จะมีหมวก รูลมนะครับผม ไฟ4ดวง กระจกมองข้างด้านขวา1บานนะครับ กระจังหน้า ฮีโน่ Innovator 300 อะตอมนะครับ โลโก้ฮีโน่จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง ด้านข้างนะครับผม บันได1ขั้นนะครับ คันนี้ก็เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับผม เป็นกระบะคอกแป๊บน้ำ ยางก็จะเป็นมิชลินนะครับผม XCD2 นะครับ XCD 2225/75 R15 นะครับ เป็นยางเรเดียนมาจากโรงงานนะครับ 5 น็อตครับผม กรองอากาศครับผมตัวนี้ กระบะก็เป็นกระบะคอกแป๊บน้ำสีขาวนะครับ กระทัดรัดดีครับผมคันนี้ ถังน้ำมันนะครับ ท่อไอเสียยิงออกทั้งหลังนะครับผม นี่ยางหลังวางโคลนด้านหลัง ส่วนไฟกระบะก็จะมีให้2จุดนะครับ ด้านหน้ากับด้านท้าย ไฟข้างกระบะ ก็จะมีที่กันรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับ นี่จะเป็นด้านท้ายของตัวรถนะครับผม กระบะเปิดด้านหลังนะครับ ไม่ได้เปิดแผงทึบนะครับคันนี้ เป็นผลงานของอู่ TBM นะครับผม เป็นกระบะเหล็ก ไฟท้ายนะครับ TBM ยางอะไหล่นะครับผม กล่องเก็บเครื่องมือนะครับ ก็แบตเตอรี่ XZU 600R นะครับ ยูโร 3 กระจกฝั่งผู้โดยสาร2บานนะครับผม ไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0889141083 นะครับ เซลล์ต้นยินดีให้บริการนะครับผม ชอบรุ่นไหนหรือว่าสนใจรุ่นไหนก็ทักสอบถามกันมาเข้ามาได้นะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดมีรถของฮีโน่สวยๆมาอัปเดตเดี๋ยวจะรีบอัพคลิปลงให้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ